วิบาบุฟเฟ่เกาหลีครับบุฟเฟ่ปิ้งย่างเกาหลี ฟินสุด
ไฟลุกเวอร์
ชอบช่วงมาก ไส้นะฮะนี่ขึ้นแบบนี้นะครับ จะกินถูกต้องนะฮะลุยครับ
ดูทันกันไหมคะรวดเร็วเวอร์
โอ้โหทั้งไส้ทั้งคอหมูทั้งสามชั้นพร้อมไปเลยนะฮะ ร้านแบบนี้นะครับแล้วก็ห่อ คำโตๆแน่นๆฮะลุยครับ
อย่างมันเล็กไปหมดนะคะเมื่ออยู่ในมือโอป้าปิ้งย่างจ้ะ
ครับร้านควังฮันรูนะฮะนี่คุ้ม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 
อันนี้คือจะมีแต่หมูนะจ๊ะ
ใช่ฮะนี่อันนี้สามชั้นหมักซอสนะครับ แล้วก็อันนี้สันคอนะฮะสันคอ นี่แล้วก็อันนี้สันคอหมักซอส ขวดนี่คุ้มมากนะฮะสามสองเก้ามีน้ำฟรีๆด้วยทุกอย่างคือเติมได้หมดเลย สามสามชั้นลงครับ
สามสองเก้านี่คือเน็ตแล้วเหรอ
เน็ตแล้วสามสองเก้าเน็ต
ตัวน้ำนะจ๊ะ
รวมน้ำด้วยมีข้าวมีไข่เจียวมีเครื่องเคียงอีกหกเจ็ดอย่างแล้วก็มีผักแล้วก็กระเทียมมาเป็นแบบนี้นะฮะซุปก็มี ฉับเฉก็มีครับผม นี่ไส้ย่าง ไส้ไปย่างร้อนๆเลยลุย
ไส้อะไรใหญ่ขนาดนี้ โอป้าจะมีความแข็งขันมากนะคะในการ
พร้อมมากขึ้นเลย
ทำปิ้งย่างนี้
ร้านแบบนี้แนวเลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการกินที่ถูกต้องนะฮะกินยังไง
พอมันย่างแล้วมันมันหดเล็กลงเยอะเลยนะ
ใช่ ปุบปับปุบปับมาก
ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ
วิธีการกินถูกต้องนะฮะอย่างนี้นะครับสามชั้นนะครับจิ้มจิ้มนะฮะ มา ลุยฮะ
กินผักทั้งต้นจ้ะ น้ำจิ้มก็เป็นแบบไหนเนี่ย
ดูมาก เห็นไหม อยู่ทุกที่เหรอครับ โหหอมมากเลย
น้ำจิ้มเขามีสองแบบนะเอามาโชว์สักนิดไหมคะ
ใช่ครับ
คุณจะกินอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เอาน้ำจิ้มมาให้ดูหน่อยค่ะอีกแบบหนึ่งอะค่ะ
นี่แบบนี้เลย สองแบบเนี้ย
ได้น้ำจิ้มมีสองแบบนี้นะคะ
วางมาแบบนี้นะฮะ กระเทียมลงนะครับแล้วก็ห่อเลย ลุยฮะ ดูมาก ไส้นะฮะนี่ขึ้นแบบนี้นะครับ จะกินถูกต้องนะฮะลุยครับ
ดูทันกันไหมคะรวดเร็วเวอร์
โอ้โห อร่อยมาก
เดี๋ยวโอจะกินหมูทั้งชิ้นนี้เข้าไปนะคะ
พอก่อน
ในคราวในคราวเดียวกันนะคะอ่าเริ่มค่ะ
ไม่ไหว ไม่ไหว
พอดีคำ ไปค่ะคุณ
ไม่เลยนะ
ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ครับ นี่ครับสันคอหมักซอส ลุยครับ
จึงช่วยไปทำสโลว์ตรงนี้ด้วยนะคะ คนอื่นจะได้ดูทันนะคะ
อืม
นี่กินผักไปสวนนึงแล้วนะ
ดีมากคุณก็ดี นี่เหมือนคุณก็ดีชอบมากนี่คอหมู
เนี่ยให้ดูก่อน
ชนพะโล้อันนี้นะกิโลหนึ่งนะ ถ้าแบบดีๆนะประมาณสามสี่ร้อย
แต่ที่นี่หัวละสามสองเก้าเน็ต
ยังไงก็คุ้ม ถูกต้องคุ้มยังไงก็คุ้มคุ้มจริง ที่ชอบนะฮะอย่างนี้นะครับนี่จิ้มแบบนี้เลยนะฮะ
เอาเขาใช้ที่คีบ
แล้วก็ห่อใส่กระเทียมใส่พริกไปปั้นเป็นก้อนๆลุยครับ
ตะกงตะเกียบไม่ต้องนะจ๊ะ โอป้าเป็นคนกินอาหารครบห้าหมู่นะคะผงผักอะไรกินหมดเลย
โก้
เดี๋ยวโอป้ากินโชว์กินชิ้นนี้ใช่ไหมคะ
เยอะ ใหญ่ไป
วิบวับมาก
สามชั้นลิบระยับนะครับ มาตำกันได้นะฮะควังฮันรูนะครับ อยู่ที่สุขุมวิทสิบสองนะครับ Korean Town นะครับ สุดยอดครับเฉียบคุ้มไงก็คุ้ม มาลุย
โอ้โอป้ากินเกินคุ้มนะคะ กินคนเดียวเหมือนกินสี่คนจ้ะ